อ่ะ 7 สิ่งที่ควรรู้ก่อนไปฉีดวัคซีนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIC Intrend สำหรับวันนี้นะคะ JIC นะคะก็ นำเสนอในรูปแบบของ ทำยังไงนะคะ เตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งด้วยปัจจุบันนะคะ ได้มี การฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็จากการศึกษานะคะของอาจารย์เนี่ยก็ไปสรุปมาแล้วนะคะว่าข้อปฏิบัติที่เราควรจะไปฉีดวัคซีนนะคะว่ามันมีกี่ข้อนะคะ เดี๋ยวเราก็มารับฟังกันเลยนะคะ ก่อนรับฟังนะคะก็ กดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะค่ะ ในยุคปัจจุบันนะคะ วัคซีนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ที่นิยมฉีดกันมากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นซีโนแวคนะคะ ซึ่งเราก็จะเจอผลข้างเคียงพอสมควรนะคะ จากการศึกษามาเนี่ยวัคซีนซีโนแวคเนี่ยค่ะก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ ในเรื่องของจะมีการอักเสบบริเวณที่ฉีดนะคะ ก็จะเกิดอาการบวมนะคะ หรือว่าอาการปวดได้นะคะ หรือว่าเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะคะ บางคนอาจจะเป็นผื่นท้องเสียหรือว่าปวดศีรษะได้นะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้มันก็จะเป็นอาการที่ผลข้างเคียงแบบเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผลข้างเคียงที่รุนแรงเนี่ยก็จะอยู่ในพวก ฉีดหลังฉีดไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการแน่นหน้าอกนะคะ หายใจไม่ออกนะคะ ปากเบี้ยวนะคะ หรือชักแล้วก็หมดสติได้ นั่นก็คือเป็นผลข้างเคียงนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น รุนแรงกับไม่รุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามารู้กันเลยค่ะว่า 7 อย่างนะคะ ที่พวกเราควรจะปฏิบัติก่อนจะไปฉีดวัคซีนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราก็รู้กันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเภทของวัคซีนเนี่ยมันก็จะมีแบบประเภทเชื้อเป็นนะคะ ประเภทเชื้อตาย แล้วก็เอาลักษณะบางส่วนของวัคซีนมาฉีดนะคะ ซึ่งทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการ ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อที่ให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะสร้างภูมิคุ้มกัน ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เกิดลดความรุนแรงของโรคเกิดขึ้นนะคะ เป็นการป้องกันนะคะ ไม่ได้เป็นการรักษานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการศึกษามาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยค่ะ ควรที่จะฉีดดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มารับฟังกันเลยนะคะว่ามีข้อไหนบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ 2 วันก่อนที่จะฉีดวัคซีนนะคะ เราควรจะงดออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในรูปของการพักผ่อนนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยค่ะ เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อยนอนหลับวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะก็ วันที่ฉีดวัคซีนนะคะควรจะดื่มน้ำก่อนไปฉีดวัคซีนอย่างน้อย500 ซีซีนะคะหรือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ควรจะดื่มน้ำนะคะก่อนหน้าฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะสัก2วันนะคะคุณก็ควรจะดื่มน้ำอย่างน้อย500ถึง 1,000 ซีซีค่ะเพื่อที่จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยค่ะมันมีการอิ่มตัวนะคะของน้ำนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการหด ของเส้นเลือดนั่นเองค่ะและสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก่อนฉีดยานะคะก่อนฉีดวัคซีนนะคะ2วันถึง3วันนะคะก็ควรจะงดพวกเครื่องดื่มจำพวกชากาแฟนะคะ หรือ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะเพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยค่ะจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการหดรัดตัวได้ง่ายค่ะ ข้อที่3นะคะ เวลาเราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ ควรจะเลือกฉีดบริเวณแขนข้างที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะอย่างเช่นอาจารย์เนี่ยถนัดแขนขวาเพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้ฉีดวัคซีนแขนซ้ายค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดผลข้างเคียงเหมือนที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ได้ค่ะว่ามันจะมีอาการปวดนะคะหรือบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดบริเวณหัวไหล่ด้านที่เราไม่ทำงานเนี่ยค่ะมันก็จะไม่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตค่ะ ส่วนข้อที่4นะคะหลังจากที่ฉีดวัคซีนเนี่ยทุกๆคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าหลังฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยจะต้องนั่งสังเกตอาการค่ะประมาณ30นาทีค่ะในห้องนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ เวลาสมมุติว่าถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยเกิดอาการแน่นหน้าอกเป็นผื่นคลื่นไส้อาเจียนหายใจไม่ออกอะไรเนี่ยสามารถเรียกเจ้าหน้าที่พยาบาลได้เลยค่ะบริเวณในห้องนั้นนะคะก็จะมีอุปกรณ์การช่วยชีวิตอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะข้อที่5ค่ะ หลังฉีดเนี่ย หรือก่อนฉีดนะคะก่อนฉีดเนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีไข้นะคะก็สามารถที่จะทานยาได้นะคะก็คือยาแก้ปวดพวกพาราเซตามอลได้นะคะ กินครั้งหนึ่งเนี่ยก็ห่างกัน6ชั่วโมงนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าฉีดไปแล้วมีอาการปวดนะคะ ข้อที่6ค่ะควรฉีดวัคซีนโควิดนะคะให้ห่างกับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งทุกคนก็รู้กันแล้วว่าต่อปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่เข้าฤดูฝนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไข้หวัดก็กำลังจะมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้เลือกระหว่างไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนโควิดเนี่ยความจำเป็นนะตอนนี้เนี่ย เราควรที่จะฉีดวัคซีนโควิดก่อนนะคะให้ห่างกันอย่างน้อย1เดือนค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ถ้าเรานะคะกินยาละลายลิ่มเลือดเป็นปกติอยู่แล้วเหมือนคนที่มีโรคประจำตัวนะคะโรคหัวใจโรคความดันโลหิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเมื่อฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่ากินยาละลายลิ่มเลือดไปนะคะหลังจากฉีดเสร็จเนี่ยค่ะให้เรากดบริเวณที่ฉีดนะคะ กดนิ่งๆไปสักประมาณ1 นาทีนะคะเพื่อให้เลือดมันหยุดไหลค่ะค่ะ นี้นะคะก็คือ7ข้อค่ะที่เราควรปฏิบัติก่อนที่ จะไปฉีดวัคซีนนะคะซึ่งก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงหรือว่าลดการเกิดผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดกับเราได้ค่ะก็หวังว่าในคลิปนี้นะคะก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ค่ะว่า จะฉีดหรือไม่ฉีดดีนะคะเราอาจจะต้องตายกับ หลังฉีดวัคซีนหรือเปล่าหรือ เราจะตายกับโควิดดียังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วไม่ใช่ค่ะพูดเล่นหมายถึงว่าก็ไม่ต้องคิดลังเลมากนะคะแต่เป็นที่รู้กันอยู่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย มันเป็นวิกฤตระดับโลกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือวัคซีนกับการดูแลตัวเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจารย์ก็ขอย้ำว่าถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนไปนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เป็นโควิดอีกแล้วนะคะแต่เป็นการฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะเป็นการ ลดความรุนแรงของการเกิดโรคนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังฉีดวัคซีนนะคะคุณก็ต้องปฏิบัติตัวตามเดิมค่ะใส่แมสนะคะล้างมือบ่อยๆค่ะแล้วก็อยู่ห่างกันป้องกันเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อลดภาวะการเกิดโควิดได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ